一二三四五六七八九十，九十，一二三四五六七八九十，汉语数字，汉语数字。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 
Hello 同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนนะคะวันนี้ก็กลับมาพบกับเราชื่อบิวนะคะกับรายวิชาภาษาจีนนะคะวันนี้เราจะมาทบทวนตัวเลขภาษาจีน汉语数字นะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าอาทิตย์ที่แล้วนะคะเราซื้อได้ให้ท่องตัวเลข1ถึง10แล้วใช่ไหมคะแล้วเด็กๆยังจำได้ไหมคะว่า1ถึง10นั้นภาษาจีนพูดว่ายังไงนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมา复习生词นะคะเราจะมาทบทวนคำศัพท์ก่อนนะคะเลข1ถึงเลข10นั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อี อี เดี๋ยวให้เด็กๆพูดตามเราอีกรอบนึงนะคะอี เดี๋ยวเราไปดูว่าลำดับขีดหรือว่าวิธีการเขียนตัวเลข1ภาษาจีนนั้นเขียนยังไงนะคะ ค่ะนี่ก็คือวิธีการเขียนนะคะอี เราจะเขียนจากซ้ายไปขวานะคะ ต่อไป r r เราไปดูค่ะว่าวิธีการเขียนไปเขียนยังไงนะคะเราต้องเขียนขีดข้างบนก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเขียนข้างล่าง ตัวที่3นะคะซาน ซาน เลข3นะคะ วิธีการเขียนค่ะ ต่อไปเลข4ค่ะ四四นี่คือวิธีการเขียนที่ถูกต้องนะคะ ค่ะต่อไปเลข5ค่ะอู อู เราไปดูวิธีการเขียนเลยค่ะ โอเคค่ะต่อไปนะคะเลข6นะคะหลิว หลิว ค่ะต่อไปเลข7นะคะชี ชี ค่ะเลข8นะคะปา ปา ต่อไปเลข9ค่ะจิ๋ว จิ๋ว ต่อไปเลข10นะคะ十十ค่ะภารกิจวันนี้นะคะก็ ให้เด็กๆนะคะโยงเส้นจับคู่รูปภาพกับตัวเลขภาษาจีนนะคะแล้วก็ส่งมาให้เราซื้อด้วยนะคะขอบคุณค่ะใจเจียนค่ะ